ระบบเทรดง่ายๆ อาจช่วยให้คุณสามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืน ถ้าวันนี้คุณต้องการเอาคืนตลาด อยากให้คุณเอาคืนตลาดแบบมีวินัย และถ้าคุณกำลังค้นหาระบบเทรดที่ใช่ ไม่แน่ว่าระบบเทรดนี้อาจจะเป็นระบบที่คุณตามหาอยู่ก็ได้ เทคนิคการเทรดในวันนี้นะครับ เราจะใช้เส้นกลางนะครับ ก็คือเส้น envelope นะครับ เงื่อนไขก็คือการที่เขา break ลงมาทำเทรนเป็นเทรนขาลง จังหวะที่เขากลับขึ้นไปนะครับ เราจะไม่ follow buy เราจะรอให้เขา break กลับลงมาใต้ envelope เราก็จะ take action sell ตรงจุดนี้นะครับ โดยวาง SL ไว้ที่กรอบของ envelope นั่นเองนะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับขึ้นมานะครับ เราจะรอให้กราฟลงไปทะลุใต้เส้นล่างของ envelope ก่อน เราจึงเข้า sell และ SL ไว้ที่กรอบด้านบน จุดนี้นะครับดันราคาขึ้นมานะครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่ากราฟ volume ฝั่ง sell นะครับจะเยอะกว่า volume ฝั่ง buy volume ฝั่ง buy เนี่ยยังไม่เข้ามาอย่าง 100%นะครับ แต่มีการตัดสลับกับเส้นกลางของเรา นั่นมีโอกาสที่เขาจะ sideway หรือเปลี่ยนเทรนนั่นเองนะครับ และต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในการลงทุนหรือการเก็งกำไรในการเทรด Forex และทองคำเป็นเพียงการแบ่งปันเทคนิคเพื่อเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นการตอบรับที่ดีมากๆนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ดีมากๆเลยนะครับ และสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับ ก็ขอให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จและทำกำไรในตลาดได้อย่างเร็ววันเลยนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันต่อในระบบเทรดของเราเลยนะครับ อย่างจุดนี้นะครับ หลุดลงมาเรา sell แล้ว SL ที่จุดนี้นะครับ sell จุดนี้ SL ที่บริเวณนี้นะครับ เก็บ TP 1 เท่านะครับ จุดนี้ก็กำไรได้นะครับ จุดนี้นะครับ หลุดลงมานะครับเบรกแท่งลงมาแบบนี้ เราก็ sell นะครับ เก็บ TP 1 เท่าได้เช่นเดียวกันนะครับ จุดนี้นะครับเบรกแท่งนี้ sell ที่บริเวณนี้นะครับ เก็บ TP 1 เท่าได้เช่นเดียวกันมาดูตัวอย่างจากกราฟนะครับ จุดนี้จะเห็นว่า envelope เนี่ยมีลักษณะเป็นแนวนอนนะครับ นั่นหมายความว่าเขามีโอกาส sideway หรือไม่ก็เปลี่ยนเทรนนั่นเองนะครับ เขาดันขึ้นไปนะครับ volume ฝั่ง buy เริ่มเข้ามานะครับ สิ่งที่เราต้องรอก็คือรอให้เขากลับมาที่เส้น envelope ที่เป็นจุดพักตัวของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมเร่งกราฟให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วมาดูจุดเข้าไปพร้อมกัน จุดนี้จะเห็นว่าเขาเบรกกลับขึ้นมายืนได้นะครับ เราก็เปิด buy นะครับ จุด SL นะครับสามารถวางได้ทั้ง 3 จุดของเส้น envelope เลยนะครับ ออเดอร์นี้เราจะเก็บกำไรที่ TP 1 เท่านะครับ หรือใครไป back test แล้วสามารถเก็บสถิติกำไรได้มากกว่า ก็สามารถเพิ่มระยะได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟวิ่งไปชน TP เราได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องรอต่อไปก็คือรอให้เขากลับลงมาที่เส้นกลาง ก็คือจุดพักตัวของเส้น envelope นั่นเองนะครับ ในส่วนของวิธีการตั้งค่านะครับ ก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ envelope เรามาตั้งค่าที่เส้นนะครับ เซตค่าได้ตามนี้เลยนะครับ จากจุดเข้าที่เรา take action นะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยสามารถวิ่งไปได้ไกลมากกว่า TP 1 เท่านะครับ ใครที่สนใจระบบนี้นะครับ แล้วคิดว่าจะเอาระบบนี้ไปใช้นะครับ อย่าลืมนำไป back test นะครับ เพื่อความมั่นใจแล้วก็เพิ่มระยะ RR ที่มากขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยลงมาที่โซนของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอให้กราฟดันราคาขึ้นไป ยืนอยู่เหนือกรอบด้านบนให้ได้ก่อนเราจึง take action buy นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ากราฟนะครับดันราคาขึ้นมายืนได้ จุดนี้นะครับมีแท่งที่ volume ชัดเจนนะครับ เราก็จะใช้เป็นจุด take action buy โดย SL ไว้ที่กรอบของ envelope เก็บระยะ TP 1 เท่าเช่นเดิมนะครับ จุดเข้าของเราอาจจะดูสูงนะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยเขาเป็นเทรนนะครับ ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อีกนะครับ กราฟดันราคาขึ้นไปนะครับ สามารถชน TP ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระบบเทรดนี้นะครับเก่งมากๆในเทรนนะครับ แล้วก็เราจะหลบเลี่ยงจุดเข้าที่เป็น sideway ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยากของระบบนี้นั่นก็คือการรอให้กราฟเข้าเงื่อนไข ถ้าคุณรอเป็นและรอได้กำไรก็เป็นของคุณได้แน่นอนนะครับ เราก็รอเงื่อนไขนะครับ ให้เขาลงมาที่บริเวณโซนพักตัวของจุดที่เป็นเส้น envelope นะครับ เราก็จะ take action ตรงจุดนั้นนะครับ เป็นวิธีการเทรดที่ใช้การทำซ้ำจุดนี้นะครับ ดันราคาขึ้นไปนะครับ เราจะ buy ตรงจุดนี้ SL ที่กรอบด้านล่างของ envelope นะครับ เก็บระยะ TP 1 เท่านะครับ มาดูกันว่าเขาจะยังวิ่งถึงได้ไหมนะครับ เก็บกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระบบเทรดที่เป็นเทรนนะครับ จังหวะที่เป็นเทรนเนี่ยเขาก็จะกำไรติดๆกันเลย แต่เวลาเจอตลาด sideway นะครับ เราก็มี maximum drawdown หรือใช้การ limit loss เข้ามาก็ได้นะครับ จุดนี้มีการเปลี่ยนเทรนลงมานะครับ เงื่อนไขของ envelope นะครับ ใช้การ retest เข้ามาเทรดก็ได้นะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ ก็จะมีการ retest นะครับ โดยที่ไม่ทะลุขึ้นไปกรอบด้านบนนะครับ เราก็จะใช้เป็นจุด sell แล้วก็ SL ไว้ที่เส้นกลางแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ผมจะเก็บกำไรที่ TP 1 เท่าเช่นเดิมนะครับ มาดูกันว่าออเดอร์นี้จะสามารถทำกำไรได้หรือไม่นะครับ มีการ sideway นะครับ ไหลลงมาชน TP เราได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในขณะที่คุณดูคลิปนี้อยู่นะครับ คุณจะไม่เห็นเทคนิคอื่นเลย แต่ถ้าเวลาคุณไปเทรดจริง แล้วคุณใช้เทคนิคอื่นมาร่วมในการเทรด โดยที่ไม่ส่งเสริมคุณภาพของระบบ หรือหักล้างกับระบบ มันก็จะมีแต่ทำให้คุณสับสนในการเทรดมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ แล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง 2K Trading ด้วยนะครับ
เจาะลึกให้เข้าใจพร้อมทำกำไรอย่างยั่งยืน เอาคืนตลาดแบบมีวินัย กดติดตามช่อง 2K Trading ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรในตลาด Forex และทองคำแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากกว่าที่เคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ